ขอบคุณร้านฮากิมโฟเซนที่ไว้วางใจเลือกใช้โปรแกรมขายหน้าร้าน EasyMart จากบริษัท เอ็น ดี Soft จำกัด ร้านฮากิมโฟเซนตั้งอยู่ถนนเอเชีย สิบแปด ตำบลสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นร้านขายลูกชิ้นขายส่ง ทำไมถึงต้องเลือก EasyMart ใช้งานง่าย คิดเงินรวดเร็วแม่นยำ ลดปัญหาเงินหายพนักงานทุจริต สามารถเช็คกำไรขาดทุนได้ทันที บริการหลังการขายสำคัญที่สุดสำหรับเรา ติดตั้งและสอนการใช้งานถึงที่ทั่วประเทศ หากคุณกำลังมองหาโปรแกรมขายหน้าร้านที่ใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพ EasyMart เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณ ติดต่อเรา แอดไลน์ EasyMart หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สอง หก สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ แปด ห้า หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์